นะบางคนสายโชคลาภสายอำนาจสายบารมีเออมันไม่ใช่ทุกคนทำได้หลายสายนะคะต้องบอกก่อนว่าการเรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าอันไหนคือสายของเรานะคะ
หมอเดียบอกมาแล้วค่ะว่าฟ้าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่คือหมายถึงว่าตัวฟ้าเองก็ไม่เชื่อ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาบอกแล้ว แต่ว่าภาระของฟ้าที่เขาให้ทำมันหนักเกิน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้ฟ้าทำอ่ะภาระมันใหญ่เกินไง
มันจะใหญ่ตรงไหน
อย่าอย่าให้มองเป็นเม็ดทราย เยอะแค่ไหนก็เล็กนิดเดียว
มันใหญ่เกินคือเขาให้ทำอาณาจักรธรรมเลยอะค่ะ
อ่า เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สำเร็จ
มันก็เลยแบบ
อ่ะให้พี่ช่วยให้ทำได้เลย
เออ นี่มีคนช่วยเห็นไหมมีคนจะช่วยเยอะเลย เออ
แล้วทีเนี้ยหมอเดียก็เลยมาปลดล็อกฟ้าว่าทำเดินต่อหมอฟ้าหมอเดียอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เลยรู้สึกแบบว่านี่ทางนี้ขอกำลังใจเมื่อกี้อะค่ะ
เดี๋ยวจะบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้ถ้าฟ้าลิขิตมาแล้วคุณก็หนีไม่พ้นคุณคิดว่าแม่ชีสันสนีเนี่ยอ๋อขออนุญาตพูดถึงท่านแม่ชีหน่อยนะคะเอ่อคุณแม่ชีเนี่ยเขาอยากเปิดสถานปฏิบัติธรรมให้พวกคุณเหรอคะเขาไม่เคยคิดอยากมาก่อนเลยตอนสาวๆท่านเป็นไฮโซถูกไหมเป็นนักแสดงเป็นอะไรท่านมีชีวิตหรูหราแต่วันนี้ภารกิจใช่ไหมภารกิจที่ท่านฝากมาบนโลกใบนี้ว่าท่านต้องทำอะไรมันเลยบีบคั้นท่านให้เข้าไปในทางสายธรรมและท่านก็เลยไม่ได้ออกมาเลยถูกไหมคะมันเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมากแล้วท่านก็ทำสำเร็จตามภารกิจของท่านก่อนที่จากจากโลกใบนี้